วิเคราะห์ทีเด็ดบอลเต็งบอลสเต็ป3ประจำวันที่ 20 มิถุนายน 68 ถ้าใครอยากเจี๊ยมากกว่าเจ๊ง อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กดกระดิ่งติดตามชมช่องป๋าเจมส์บอลเพลิงไว้นะฮะ จะได้ไม่พลาดของดีทีเด็ด เอาวันนี้ป๋าเจมส์ก็ได้ทำบอลสเต็ป3เป็นวันแรกนะฮะ และก็ต้องกล่าวความ แสดงความยินดีกับใครที่อยู่ในไลน์กลุ่ม VIP เมื่อวานบวกกันไปบางๆฮะ บางคนถ้าเกิดสเต็ปเข้าก็ถือว่าอิ่มกันไปทั่วๆหน้าครับ สถิติดีทุกวันครับจะบวกมากบวกน้อย ใครยังไม่เข้ากลุ่มทักทายป๋าเจมมาได้นะฮะ ที่ไลน์แอดเจม88หรือกดลิงก์ปักหมุดใต้คอมเมนต์มาได้เช่นกันครับ วันนี้มี 3 คู่ให้เลือกกันนะฮะในลีกเดียว เราไปชมสถิติของคู่แรกกันเลยครับ 10 นัดล่าสุดฮะ เกาเวชนะไป 2 เสมอ 3 และแพ้ไป 5 ต้องบอกว่า เกาเวค่อนข้างสู้ไม่ได้ครับ แต่ เนี่ยฮะ 4 นัดล่าสุดนี้ในบ้านเกาเวไม่แพ้เลยนะฮะ ตอนนี้จะเป็นบอลบ้านใครบ้านมันซะแล้ว เห็นไหมฮะ นัดนี้ ไม่แพ้ครับเกาเว ทีนี้เรามาดูสถิติของเกาเวโดยรวมฮะ 5 นัดล่าสุดครับ ชนะ 1 เสมอ 2 แพ้ 2 ต้องบอกว่าฟอร์ม ไม่ถึงกับแย่ครับ แต่ว่าไม่ได้ดีนะครับ โดยนัดล่าสุดฮะ ไปเยือนเดลี่ซิตี้ชนะเสมอมา1-1 และไปเยือนแชมร็อกเสมอกันมา2ประตู 2-0 ฮะ ก็คือ 0-0 นั่นเองนะฮะ ต้องบอกว่าปีนี้กาเวมาตรฐานสูงขึ้นเยอะมากครับ ถ้าป๋าเจมส์จะไม่ผิด 2-3 ปีที่ผ่านมานี่โอ้โห ลุ้นตกชั้นอยู่อันดับสุดท้ายบ้างนะโอ้โห แต่ปีนี้ดีครับ และเกม ในบ้านของเขา 5 นัด ชนะไปถึง 2 ฮะ แพ้ไป 3 ต้องบอกว่า เกมที่แพ้เขาแพ้กับโบฮีเมียนไม่น่าเกลียดเลยนะฮะ ถ้าแพ้เดลิซิตี้ก็ถือว่าไม่แย่ครับเดลิซิตี้นี่ค่อนข้างแข็งของแข็งนะฮะ ส่วนเกมที่ชนะนั้นก็ต้องบอกว่าเขาชนะคอกซิตี้โอเคละท้ายตารางอะด็อกเฮด้าเนี่ยฮะอยู่กลางตารางถึงหัวตารางด้วยชนะมา2-1 ทีนี้เรามาดู สถิติของทีมเยือนกันบ้างครับ เซนต์แพทริก 5 นัดโดยรวมครับ ชนะ 1 เสมอ 2 แพ้ 2 ต้องบอกว่า สถิติเท่ากันเลยฮะโดยรวม ไม่ดีไม่แย่ครับ โดยนัดล่าสุดนั้นเปิดบ้านแพ้เชลบอลไป1-0 ฮะ แล้วก็ เสมอด็อกเฮด้าคาบ้านมา0-0 ทีนี้เรามาดูเกมเยือนของ เซนต์แพทริกกันบ้างครับ 5 นัดครับ ชนะเพียงแค่ 1 และแพ้ไป 4 เกมรวดเลยนะฮะ เนี่ยฮะ 4 เกมนี้แพ้รวดเลย เพิ่งมาชนะเกมสุดท้ายทางสลิโก้ไป1-0 นั่นเองครับ ส่วนตารางคะแนนของเขานั้น ต่างกัน 3 อันดับครับ แต่ว่าเกาเวแข่งน้อยกว่า 2 เกมฮะ เกาเวครับแข่ง 19 ชนะ 6 เสมอ 7 แพ้ 6 ยิง 22 เสีย 22 มี 25 คะแนน ส่วนเซนต์แพทริกนั้นชนะ 8 เสมอ 6 แพ้ 7 ยิง 26 เสีย 23 คะแนนรวมอยู่ที่ 30 ครับ ขอไปไวหน่อยนะฮะ วันนี้ป๋าเจมส์ทำบอล3สเต็ป3เป็นครั้งแรกครับ ถ้าคิดเห็นยังไงพิมพ์มาในคอมเมนต์ได้นะฮะ อยากให้ทำอะไร ราคาเปิดมาก่อนหน้านี้ครับ มีราคาเดียวครับ ราคาเสมอ เป็นเสมอขาวเซนต์แพทริกต่อนะฮะ และราคาปัจจุบันนี้ก็ยังอยู่ราคาเดิมเสมอหมดเลยครับ แล้วก็ยังเป็นเสมอขาวเช่นเดียวกันครับ ต้องบอกว่าไหลไปครับมีแค่ 1 2 3 4 4 สำนักนี้ไหลไปประมาณ 2-3 สตางค์นะฮะ ก็ถือว่าเป็นบอลที่ค่อนข้างน้ำนิ่งพอสมควรครับ ทีนี้เรามาดูเรทราคาหน้างานกันบ้างฮะ ตรงกันตามโผเลยฮะ เซนต์แพทริกตอนนี้ต่ออยู่ที่เสมอครับ เสมอขาว 84 นะฮะ แล้วก็มีราคาต่อปอ-5 น้ำ-85 ครับ จากการวิเคราะห์ของป๋าเจมส์คาดว่าวันนี้กาเวจะเปิดบ้านอย่างน้อยคือไม่แพ้ครับ เผลอๆถึงลุ้นชนะเอาฮะจากสถิติแล้ว ช่วงหลังๆ ฟอร์มของกาเวค่อนข้างดีครับ อาจจะไม่ได้ดีเดตแต่ว่าดีกว่าเซนต์แพทริกเยอะครับ เพราะฉะนั้นป๋าเจมส์ขอให้เน้นๆจัดหนักไปที่ลองขออภัยฮะใครมาเปลี่ยนของป๋าเจมส์อีกแล้ว ลองที่ปอ-5ครับ อยู่กาเวนะฮะ ใครคิดเห็นยังไงกันบ้างครับ ชอบกาเวกด1ครับ ชอบเซนต์แพทริกกด2หรือใครอยากจะนำเสนอคอมเมนต์เกี่ยวกับคู่นี้ฮะ พิมพ์ลงมาได้ในคอมเมนต์ครับป๋าเจมส์ฝากขอบคุณสำหรับทุกคอมเมนต์นะฮะทีนี้เรามาลุ้นคู่2กันเลย ระหว่างแชมป์ล็อกก๊อกแก๊กครับป๋าเจมส์เรียกเองนะไม่ได้แชมป์ล็อกกับคอกซิตี้เรามาชมสถิติของเขาเลยครับ5 นัดไม่ใช่5 นัดสิ จากการพบกัน 10 ครั้งล่าสุดครับ แชมป์ล็อกต้องบอกว่าเหนือกว่าคอกซิตี้พอสมควรฮะ ชนะไป 6 ครับ เสมอ 3 แพ้ไปเพียงแค่ 1 เกมเท่านั้นเองครับ โดยนัดล่าสุดนั้น บุกไปเสมอคอกซิตี้ไป 1-1 ฮะ และเปิดบ้านถล่ม 4-1 เนี่ยฮะเกมในบ้านที่แชมป์ล็อกชนะนี่ชนะ 3 ลูก 6 ลูก ลูกหนึ่ง ลูกหนึ่ง 3 ลูก ต้องถือว่าชนะในบ้านแทบทุกครั้งครับ มีเสมอแค่ครั้งเดียวเองฮะ แล้วชนะขาดเกือบทุกครั้ง มีแค่ 1 ลูกแค่ครั้งเดียว ต้องบอกว่าเหนือกว่ากันเยอะมาก ทีนี้เรามาดูฟอร์มการเล่นของแชมล็อก 5 นัดโดยรวมครับ ชนะไปถึง 4 ฮะ เสมอ 1 และยังไม่แพ้ใครครับช่วงหลังนี้ ร้อนแรงเหมือนบอลเพลิงป๋าเจมจริงๆฮะ โดยนัดล่าสุดนั้นไปเยือนด็อกเฮด้าชนะมา 2-1 ไปเยือนเชลบอลชนะมา 2-1 แล้วก็เซอร์ไพรส์เล็กๆเปิดบ้านเสมอกาเวไป0-0 แต่ไม่แปลกครับป๋าเจมเพิ่งวิเคราะห์ไปเมื่อกี้คู่ที่แล้ว กาเวปีนี้เล่นดีมากครับ ไม่ต้องไปลุ้นตกชั้นแน่นอนจ้ะ มาดูสถิติ 5 นัดโดยรวมของคอกซิตี้กันบ้างฮะ ไม่ดีครับ ไม่ชนะใครเลย เสมอไป 1 แพ้ถึง 4 แย่ครับคอกซิตี้ โดยนัดล่าสุดนั้นเปิดบ้านแพ้โบฮีเมียนไป 2-0 แล้วก็เสมอเชลบอลในบ้าน 1-1 นะฮะ ทีนี้เรามาดูการเล่นในเกมเยือนของคอกซิตี้กันบ้างครับ ย่ำแย่ไม่แพ้กันฮะ 5 นัดเสมอ 1 แพ้ไปถึง 4 ยังไม่เคยชนะใครเลยครับ 5 นัดหลังนี้ ไม่ดีไม่ดีมากๆฮะ เนี่ยแพ้กาเว 2-1 ไปเยือนแพ้เซนต์แพทริกแพ้ 3-2 ไปเยือนด็อกเฮด้าแพ้ 3-2 แต่ต้องบอกว่าก็ยิงได้แทบจะทุกเกมนะฮะ 5 นัดหลังมีไม่ยิงอยู่นัดเดียวเอง โอเคครับ ถือว่ากองหน้าน่าจะดุดันเล่นสนุกอยู่ครับ ทีนี้เรามาดูตารางคะแนนกันบ้าง อันดับ 1 ครับ แชมล็อก แข่ง 21 ฮะ ชนะ 12 เสมอ 6 แพ้ 3 ยิง 37 เสีย 18 คะแนนรวมอยู่ที่ 1 อันดับ 42 อันดับ 1 ครับ ส่วนคอกซิตี้ครับ แข่งน้อยกว่ากัน 2 เกมครับ แข่งอยู่ที่ 19 ชนะ 2 เสมอ 7 แพ้ 10 ยิง 21 เสีย 33 คะแนนรวมอยู่ที่ 13 แล้วทิศทางของน้ำล่ะจะเป็นยังไงมาดูกันฮะ ราคาเปิดก่อนหน้านี้ครับ มีที่ลูกควบครับไงดีอันนี้แล้วกันแล้วก็มีลูกครึ่ง มี 2 ราคาเท่านั้นเองครับ เนี่ยลูกครึ่งกับลูกควบเห็นไหมลูกควบจะเป็นวงกลม ลูกครึ่งจะเป็นนี้ แต่ณวันนี้ครับ ไหลขึ้นหมดแล้วครับ ไม่มีสำนักไหนอยู่ที่ราคาลูกควบแล้วฮะ ทุกสำนักเป็นราคาลูกครึ่งหมดแล้วฮะตอนนี้ แล้วน้ำก็ยังไหลมาอยู่ทีมแชมล็อกเหมือนเดิมครับ ต่อเป็นลูกครึ่งขาวซะส่วนใหญ่ฮะ ตอนนี้ราคาณปัจจุบันนะฮะ เป็นลูกครึ่งขาว ทุกสำนักครับ ไม่มีสำนักไหนแตกต่างกันเลยฮะ เนี่ยน้ำ8 8 8 8 8 8 8 8 8 กว่า มีอันนี้ 90 อยู่อันเดียวครับ แล้วเรทราคาหน้างานล่ะจะตรงกันไหม มาดูครับ แชมป์ล็อกฮะ ตรงกันเป๊ะครับ ต่ออยู่ที่ ลูก ครึ่งขาว 1.5 ขาว แล้วก็มีลูกครึ่งควบ2 -5 ครับ จากการวิเคราะห์ของป๋าเจมส์คาดว่าวันนี้แชมป์ล็อกจะเปิดบ้านชนะได้อย่างไม่ยากเย็นครับ รับรองได้ว่าไม่ยากเย็นเลย ถ้าเขาเอาจริง หรือไม่มีการล็อกผลสกอร์นะฮะ จาก head to head ที่ทิ้งกันเป็นทุ่งฮะ แล้วฟอร์มของแชมป์ล็อก โคตรโดดเด่นอ่ะดีมากๆครับทำให้เขาอยู่อันดับหนึ่ง และฟอร์มของคอกซิตี้ครับ เล่นนอกบ้าน 5 เกม เสมอไป 1 แพ้ไปถึง 4 ต้องบอกว่า เล่นนอกบ้านได้ห่วยสุดๆแล้วอะฮะ ปีนี้ เพราะฉะนั้นป๋าเจมส์ขอให้เน้นๆ จัดหนักไปที่ต่อครับ ลูกครึ่ง ขาว อยู่แชมป์ล็อกนะฮะ ใครคิดเห็นยังไงกันบ้างฮะ ชอบแชมป์ล็อกกด 3 หรือชอบคอกซิตี้กด 4 ครับ หรือใครอยากคอมเมนต์เกี่ยวกับคู่นี้พิมพ์ลงมาได้ในคอมเมนต์เช่นเคยนะฮะ และใครยัง ไม่ได้อยู่ในไลน์กลุ่ม VIP ทักทายป๋าเจมมาได้นะฮะ ขอขายของนิดนึงนะฮะ พักเบรกกันนิดนึง ทักทายป๋าเจมาได้ที่ LINE @jam88 หรือกดลิงก์ปักหมุดใต้คอมเมนต์มาได้เช่นกันฮะ เหล่าเซียนหลายๆท่านนั้นวิเคราะห์ของดีให้ แล้วก็เสิร์ฟแต่ของดีให้ทั้งนั้นครับ บวกกันทุกวันฮะ จะมากจะน้อยเท่านั้นเอง แต่สถิติคือบวกทุกวันครับ ชอบท่านไหนเลือกตามท่านนั้นได้ครับ ทีนี้เราไปกันคู่ที่ 3 เลยครับ เป็นคู่ระหว่าง วอเตอร์ฟอร์ด เปิดบ้านพบการมาเยือนของโบฮีเมียนครับ เรามาดูสถิติของเขาทั้งคู่กันเลยนะฮะ 10 นัดล่าสุดที่ทั้งคู่พบกันมา โอ้ยปวดเหตุจริงๆ 10 นัดล่าสุดที่ทั้งคู่พบกันมา วอเตอร์ฟอร์ดชนะไปถึง 5 เสมอ 3 แพ้ไป 2 โอ้ต้องบอกว่า เฮ้ย ทำไมวอเตอร์ฟอร์ดเก่งกว่ากันขนาดนั้นเชียวหรือ เฮ้ย แต่ทำไมวันนี้โบฮีเมียนมาต่อนะ เดี๋ยวเราคอยดูกันอีกทีนะฮะว่าทำไม โดยนัดล่าสุดครับ วอเตอร์ฟอร์ดไปเยือนโบฮีเมียนชนะมา 1 ลูก แล้วก็ ก่อนหน้านัดสุดท้ายโบฮีเมียนไปเยือนชนะมา 3 ลูก โอ้ ต้องบอกว่า มั่วซั่วจริงๆไม่ใช่บอลในบ้าน ไม่ใช่บอลนอกบ้าน ไม่รู้ครับ เป็นบอลจับทางไม่ได้ครับ คนวิเคราะห์ยังงงเองเลยนะฮะ โอ้ ปวดเสียนเวียนเฮดจริงๆ อ่ะเรามาดูสถิติของวอเตอร์ฟอร์ด 5 นัดโดยรวมครับ ชนะ 1 เสมอ 2 แพ้ 2อ๋อมันเป็นอย่างนี้นี่เองครับ ปีนี้วอเตอร์ฟอร์ดฟอร์มไม่ค่อย ไม่ถึงกับแย่นะ แต่ว่าต้องบอกว่าไม่ค่อยดีฮะ ไปเยือนสลิโก้ท้ายตารางมายังแพ้มา 1-0 เปิดบ้านเสมอด็อกเฮด้า 2-2 ทั้งที่ด็อกเฮด้าโดนเกณฑ์ทหารไป 1 ตัวด้วยนะฮะ แล้วไปเยือนเซนต์แพทริกเสมอกันมา2-2เรามาดูเกมในบ้านเขากันบ้างล่ะว่าเขาจะเป็นยังไงวอเตอร์ฟอร์ดในบ้านนั้น โอ้ย5 นัดโดยรวม โอ้เอาอีกแล้ว โอ้ยปวดเสียนเวียนเฮด5 นัดโดยรวม ชนะไป 2 เสมอ 1 แพ้ไป 2 โอ้ต้องบอกว่าสถิติในบ้านดีกว่ากันนิดนึงครับ ก็ถือว่าโอเคละฮะ โดยนัดล่าสุดนั้นเสมอด็อกเฮด้า 2-2 และเกมที่เขาชนะก็ชนะเกาเวอยู่อันดับ 8 ไป 1-0 เดลี่นี่จำไม่ได้นะ น่าจะ 7 8 หรือ 9 นี่แหละ ชนะมา2-1 ฮะ แต่วันนี้เขาเจอโบฮีเมียน ซึ่งปีนี้ โอ้โห แข็งโป๊ก ไม่รู้กินไวอาก้ากี่เม็ดนะฮะ โอ้ แข็งจริงๆอ่ะ ดูดิฮะ 5 นัดโดยรวมชนะ 4 แพ้ไปเพียงแค่ 1 แต่ไปดูซิเขาแพ้ใคร เกมที่เขาแพ้ต้องบอกว่าแพ้ด็อกเฮด้า ก็ไม่น่าเกลียดครับ ไปเยือนด็อกเฮด้าแพ้มา 1 ลูกครับ แต่นอกนั้นเย่าเยือน โอ้โห ดูชนะคอก 2-0 ชนะเดลี่ในบ้าน 1-0 ไปเยือนสลิโก้ชนะ 1-0 ชนะเชลบอลในบ้าน 1-0 เหนื่อยเหลือเกินภาคนี่ <laughs> ล้อเล่นนะฮะ แต่ป๋าเจมส์สนุก มาดูเกมเยือนของโบฮีเมียนกันบ้างครับ โอ้โห ร้อนแรงไม่แพ้กันฮะ บอลเพลิงป๋าเจมส์ชนะ 4 แพ้ไป 1 สถิติเดียวกันฮะ เราก็ใช้เลทใช้ประวัติเดิมมาแพ้ด็อกเฮด้าไป นอกนั้นเกมเยือน โอ้โห ชนะแชมป์ล็อกด้วยน่ากลัวจริง แชมป์ล็อกอยู่อันดับ 1 นะ ชนะ 3-2 ไม่เยือน ชนะเกาเว ชนะโบฮีเมียนไม่ใช่ชนะเซลิโก้ไป 1 ลูก ชนะคอกซิตี้ไป 2 ลูก ต้องบอกว่าปีนี้โบฮีเมียนน่าจับตา มองจริงๆฮะ โดยเขานั้นอยู่อันดับ 2 แล้วแข่งน้อยกว่าแชมป์ล็อกไป 1 เกมด้วยซ้ำนะเห็นไหมอ่ะเราไม่เกี่ยวกับแชมป์ล็อก เรามาพูดกันวอเตอร์ฟอร์ดครับ เจ้าบ้านแข่ง 19 ชนะ 7 เสมอ 2 แพ้ 10 ยิง 20 เสีย 30 คะแนนรวมอยู่ที่ 23 ครับ ส่วนโบฮีเมียนนั้นอยู่อันดับ 2 ฮะ แข่งน้อยกว่ากันแข่งเท่ากัน 19 ชนะ 11 ไม่เคยเสมอเลย โอ้โห เซอร์ไพรส์สุดๆ แพ้ 8 ยิง 23 เสีย 19 แล้วก็คะแนนรวมอยู่ที่ 33 ทีนี้เรามาดูการไหลของน้ำกันบ้างครับ ราคาเปิดมาฮะ มี ครึ่งลูก กี่สำนักนะ 1 2 3 4 5 6 6สำนักครับ แล้วก็มีครึ่งควบลูกสักกี่สำนัก 1 2 3 4 4สำนักครับ ต้องป่าบอกว่าถ้าครึ่งลูกนั้น ทิศทางมาอยู่ฝั่งโบฮีเมียนฮะ แต่ถ้าเป็นครึ่งควบลูกนั้น ทิศทางจะมาอยู่ทางวอเตอร์ฟอร์ดครับ ก็คือครึ่งลูกนั้นต่อขาว แต่ถ้าครึ่งควบลูกนั้นจะเป็นโบฮีเมียนต่อ-5ครับ แล้วทีนี้เรามาดู ราคาณปัจจุบันครับ ไหลไปครึ่งลูกนั้นเหลือแค่2สำนักครับ ครึ่งควบลูกนั้นไหลไปเป็น8สำนักแล้วฮะตอนนี้ ซึ่งราคาก็อยู่ที่เดิมครับ ถ้าครึ่งลูกนั้น น้ำจะไปอยู่ทีมโบฮีเมียนครับ แล้วครึ่งควบลูกนั้น ก็จะไหลมาอยู่วอเตอร์ฟอร์ด ต้องถือว่าราคาค่อนข้างนิ่งครับ แต่ส่วนใหญ่นั้นเทใจมาทางโบฮีโม <laughs> ขออภัยไม่ได้พูดทะลึ่งนะ โบฮีเมียน หมดแล้วครับ กลายเป็นว่าทั้งโหสำนักทางต่างประเทศนั้น เชื่อมั่นว่าโบฮีเมียนวันนี้จะเป็นฝ่ายเก็บชัยได้นั่นเองครับ ส่วน rate ราคาหน้างานนั้นเป็นยังไงฮะ ต้องบอกว่าตรงกันครับ ก็ครึ่งลูกขาว อย่าลืมนะฮะโบฮีม่วงนะฮะ ต่อครึ่งลูกขาวกับครึ่งควบลูก-5ฮะ โอ้ต้องบอกราคาอย่างนี้โคตรสวยป๋าเจมส์โคตรชอบเลย แต่ว่า head to head แค่โบฮีเมียนสู้ไม่ได้เท่านั้นเอง นอกนั้น โอ้โห ดูฟอร์มการเล่นแล้วโบฮีเมียนยังไงนี่ ให้ใครจะไปกล้าลองเอาป๋าเจมส์ชอบเล่นบอลรองซะด้วยซ้ำวันนี้ยังไม่กล้าลองโบฮีเมียนเลยเอาแต่ที่ป๋าเจมส์หาบอลมาส่วนใหญ่จะเป็นบอลต่อนะ เพราะส่วนใหญ่ท่านผู้ชมชอบฟังบอลต่อ แต่จริงๆแล้วส่วนตัวป๋าเจมส์ชอบเล่นบอลรองด้วยตัวเองฮะ แต่คู่นี้ป๋าเจมส์ไม่เล่นวอเตอร์ฟอร์ดแน่นอนฮะ ดูยังไงแล้ว โอ้โห ฟันตนฟันแตกก็ยังไม่กล้าเอาบอกตรง ยิ่งน้ำนิ่งๆอย่างนี้ โอ้โหป๋าเจมส์ชอบจริงเลย เหมือนกับไม่มีอะไรมาขัดขวางสมาธิของน้ำตรงนี้ที่มันจะวิ่งไปซ้ายหรือวิ่งมาขวาหรือวิ่งขึ้นวิ่งลงไงอันนี้อย่างนี้น้ำนิ่งๆส่วนใหญ่ต่อบอลต่อจะดีนะฮะ แต่ต้องดูกันเป็นคู่ๆไปด้วยวิเคราะห์กันด้วยนะฮะ เพราะฉะนั้นป๋าเจมส์ขอให้เน้นๆจากหนักไปจากหนักไปที่โบฮีเมียนฮะ ต่อมา safe ๆแล้วกันครับ ครึ่งลูกขาวตุ้มหนึ่งก็กินเต็มแล้วฮะ ไม่ต้องรอเม็ด2แล้วกินน้ำล้นนะฮะไม่เอาเอาแบบนี้ดีกว่า ตุ้มหนึ่ง นอนได้2ตุ้มปุ๊บปิดไฟทันทีเลยดีกว่าเอาแบบนั้นกัน คิดเห็นยังไงกันบ้างฮะชอบ วอเตอร์ฟอร์ดกด5ครับ หรือชอบโบฮีเมียนกด6หรือใครมีทีเด็ดอยากเสนอคู่อื่นครับพิมพ์มาได้ในคอมเมนต์ครับ ป๋าเจมส์ฝากขอบคุณสำหรับทุกคอมเมนต์ฮะ เช่นเคยฮะใครยังไม่อยู่ในไลน์กลุ่ม VIP ทักทายป๋าเจมมาได้นะฮะที่ LINE @JAM88 หรือกดลิงก์ปักหมุดมาได้เช่นกันสะดวกรวดเร็วเหมือนกันครับ อย่าพลาดกันนะฮะสถิติบวกกันทุกวันครับจะมากจะน้อยแล้วแต่นะฮะไม่เชื่อทักทายป๋าเจมมาฮะป๋าเจมจะดึงเข้ากลุ่มให้ดูครับ ก่อนจากกันไปอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กดกระดิ่งติดตามชมช่องป๋าเจมบอลเพลิงไว้ด้วยนะฮะเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปดีๆแบบนี้ออกมาให้ชมกันทุกวันครับคลิปนี้ขอตัวลากันไปก่อนสวัสดีเฮงๆทุกท่านนะครับ